พายุลูกใหม่ชื่อว่าอัสนีจ่อขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์และเวียดนามอีกแล้ว และจับตาพายุอีก2ลูกต่อจากนี้ สวัสดีครับ Fan First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีรายงานเรื่องพายุลูกใหม่ก่อตัวอีกครั้ง หลังจากพายุโคนี่พัดผ่านไปจากฟิลิปปินส์และจะตามไปด้วยอีก2ลูกพายุที่กำลังถูกจับตามอง ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ พายุลูกใหม่อัสนีจ่อขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์เวียดนาม คาดไม่กระทบไทยมากนัก ด้าน CPS Weather ระบุโอกาสที่จะเกิดพายุหมุนเขตร้อนยังมีอีก2ลูก ฝนฟ้าพายุเพจ2คาดการณ์ว่าพายุโคนี่และพายุอัสนีไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยมากนัก หรืออาจจะไม่มีเลย เนื่องจากมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงเล่นงานจนเสียรูปเสียทรง จนทำให้พายุเกิดการฝ่อโดยพายุโคนี่อาจจะสลายตัวระหว่างรอยต่อประเทศกัมพูชาและเวียดนาม ขณะที่นายชวลิตจันรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัดมหาชน เปิดเผยข้อมูลโดยคาดการณ์ว่าพายุไต้ฝุ่นอัสนีชื่อตั้งโดยประเทศไทย หมายถึงสายฟ้าฟาดเป็นพายุจรลูกที่ 20 ก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก คาดจะเพิ่มกำลังแรงเป็นระดับ 3 ก่อนขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส์ประมาณวันที่ 6 พฤศจิกายน โดยเส้นทางของพายุอัสนีจะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 6 พฤศจิกายน ขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส์ทำให้มีฝนตกหนักมาก วันที่ 7 พฤศจิกายน คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน เคลื่อนที่ในทะเลจีนใต้ไปทางทิศตะวันตก วันที่ 8 พฤศจิกายน ขึ้นที่เกาะไหหลำ วันที่ 9 พฤศจิกายน ขึ้นฝั่งเวียดนาม และเคลื่อนที่เลาะตามพื้นที่ชายฝั่งเวียดนาม ขึ้นไปทางทิศเหนือ มาไม่ถึงประเทศไทย แต่ก็จะทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน ขณะที่แฟนเพจ Facebook พยากรณ์อากาศประเทศไทย โดยบริษัท CPS Weather จำกัด เปิดเผยว่านอกจากพายุโคนี่และพายุอัสนีแล้ว ยังมีโอกาสเกิดพายุหมุนเขตร้อนใหม่อีก2ลูก โดยระบุว่า ข้อ 1 ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโกนี่ซึ่งขณะนี้เข้าฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้ว จะเคลื่อนที่เข้าตอนกลางของเวียดนามประมาณเช้าวันที่ 5 พฤศจิกายน จะส่งผลให้มีฝนบริเวณอีสานล่าง และภาคตะวันออกในวันที่ 6 พฤศจิกายน ข้อ 2 ส่วนพายุอัสนีทางตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์จะพัฒนาตัวรุนแรงขึ้นประมาณเช้าวันที่ 5 พฤศจิกายน จะเคลื่อนที่เข้าทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ประมาณกลางดึกของวันที่ 5 พฤศจิกายน จากนั้นจะเคลื่อนที่เข้าเกาะไหหลำของจีน ประมาณช่วงบ่ายของวันที่ 8 พฤศจิกายน จะส่งผลบริเวณตอนบนของภาคอีสานประมาณวันที่ 9 พฤศจิกายน ข้อ 3 มีโอกาสเกิดพายุหมุนเขตร้อนลูกใหม่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์ประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายน จะเคลื่อนเฉี่ยวตอนเหนือของฟิลิปปินส์ประมาณ 8 พฤศจิกายน จากนั้นจะเคลื่อนเข้าเกาะไหหลำประมาณ 10 พฤศจิกายน ข้อ 4 มีโอกาสเกิดพายุหมุนเขตร้อนลูกใหม่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฟิลิปปินส์ประมาณวันที่ 12 พฤศจิกายน จะเคลื่อนเข้าตะวันออกเฉียงใต้ของเวียดนามประมาณ 14 ต่อเนื่อง 15 พฤศจิกายน หากเกิดขึ้นจริง จะมีกลุ่มฝนขนาดใหญ่เคลื่อนเข้าบริเวณภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกประมาณช่วงหัวค่ำของวันที่ 15 พฤศจิกายน จากนั้นจะเกิดกลุ่มฝนเคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะส่งผลต่อหลายพื้นที่ของภาคอีสานและภาคตะวันออก ตามด้วยภาคกลางและภาคตะวันตก ทางนี้ทั้งหมดข้างต้นยังเป็นเพียงผลการพยากรณ์ ต้องรอการยืนยันการเกิดขึ้นจริง จากการสังเกตจริงเสียก่อน เพจนี้จะอัปเดตผลการพยากรณ์ให้ทราบเป็นระยะ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก TNN News และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ และนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดของการก่อตัวของพายุลูกใหม่ที่ชื่อว่าอัสนี ซึ่งก่อตัวขึ้นหลังจากพายุโคนี่พัดผ่านไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง ซึ่งคาดว่าจะเข้าพัดถล่มที่ประเทศฟิลิปปินส์และเวียดนามเป็นประเทศต่อไป จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ทั้งประเทศฟิลิปปินส์และประเทศเวียดนามต่างก็อ่วมไปด้วยกันจากการเข้าจู่โจมของพายุหลายๆลูกติดกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยจากภัยพิบัติในครั้งนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ